สวัสดีจ้าพี่น้อง มากินข้าวนำกันพี่น้อง ตำบักหุ่งยามแลงจ้า มา มา มีไข่ต้ม มีปลาทูทอดพี่น้อง ข้าวปุ้น ตำบักหุ่งแซ่บๆ ผักของเรากระถินริมรั้ว ผักสลัดนะพี่น้อง มา มาจ้ามา ใส่อีกกระปูดองด้วยนะจ้าพี่น้อง มาเลยเด้อปะนี้ จะจ่อยจัดการแล้วบ่ายแล้ว อยากแห้งแท้พี่น้อง อืม อืมพี่น้อง ใส่มะกอกพอเลยพี่น้องเอ้ย อืม มากเราก็กินอวบๆพี่น้อง อืม คักอีหลี ไข่ต้ม อืม อืม เพราะว่าอะไรพี่น้องแซ่บ อืม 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 แซ่บพี่น้องคลิปนี้ อืม จะจ่อยเพชร จะจ่อยก็อิ่มแล้วเด้พี่น้องเอ้ยบัดนี้ สำหรับคลิปนี้อ่ะ พอสำนี้เนาะพี่น้องเนาะ คลิปตำมะฮุ่งใส่กระปู อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่งติ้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 งให้บ่าวอ้วนกับสาวจ้อยเด้อเด้อค่ะ <laughs> กับช่องแซ่บสไตล์อีสานพี่น้องสำหรับคลิปนี้สวัสดีจ้า